สวัสดีทุกคนครูวันเองก็คือว่ามีคนถามพอดีไปเห็นคำถามมานะว่าไม่ชอบอ่านนิยายแล้วจะเป็นนักเขียนได้หรือเปล่า คือเอาพูดกันตรงๆนะ ถ้า ไม่ชอบอ่านนิยายมันจะมีสองแบบนะไม่ชอบอ่านนิยายตัวเอง กับไม่ชอบอ่านนิยายคนอื่น ถ้าไม่ชอบอ่านนิยายตัวเองนะเป็นนักเขียนไม่ได้อย่างน้อยคุณต้องอ่าน rewrite อะ นึกออกปะอย่างน้อยคุณต้องอ่านทวนเว้ยเวลาคุณเขียนเสร็จคุณต้องอ่านทวนอะถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเขียนเสร็จแล้วคุณอ่านทวนคุณรู้สึกว่าโหชอบหลงไหลนิยายตัวเองเนี่ย แล้วกี่ทีกี่ทีพอสมมุติว่า งานออกไปแล้วขึ้นหิ้งไปแล้วขายไปแล้วคุณกลับมาอ่านโอ้ยทำไมสนุกอย่างนี้ คุณมีแววจะเป็นนักเขียนแต่ถ้าคุณอ่านแล้วก็แบบว่าไงอะเกลียดแม้กระทั่งนิยายตัวเองอะ <laughs> ยากละฉันว่ายากละเพราะว่าอะไรวะ มันเป็นความคือคุณไม่ภูมิใจในสินค้าคุณใครว่ามันจะภูมิใจมันต่างกับ feel มันต่างกับไอ้ feel ที่บอกว่า ฉันจะสร้างอะไรได้อีกฉันจะปรับปรุงอะไรได้อีกฉันจะทำยังไงให้สนุกกว่าเดิมอีกนะนึกออกปะคนละ feel นะถ้าเป็น feel ว่าฉันจะปรับปรุงอะไรได้อีกฉันจะทำให้มันสนุกกว่านี้ได้ยังไงได้อีกอ่ะมันคือ feel ของคนก้าวหน้าอันเนี้ยดีแต่ถ้าเป็น feel เกลียดตัวเองอ่ะ เข้าใจว่าถ้าคุณอ่านนิยายตัวเองแล้วคุณเกลียดแม้แต่จะอ่านนิยายตัวเองนั่นคือคุณเกลียดตัวเองที่จะเป็นนักเขียนแล้วคุณจะเป็นนักเขียนได้ยังไงก่อน แต่ถ้าเกิดบอกว่าครูหนูว่าชอบอ่านนิยายตัวเองมากนะแต่ว่าหนูว่าไม่ชอบอ่านนิยายคนอื่น อะไรที่ฉันจิ้นเองสมมตินะเขียนนิยายไม่เป็นหรอกแต่พอจิ้นเองแล้วมันฟิน เวลานั่งสร้างเรื่องของตัวเองแล้วมันหนุก แค่ยังไม่ได้เขียนไม่เขียนไม่เป็น ไม่ชอบอ่านนิยายคนอื่นแต่ชอบนั่งฝันของตัวเองแล้วคือฟินมากชอบมากได้คุณมีแววจะเป็นนักเขียนโอเคไหม ทีนี้ ไอ้เรื่องนี้นะครูจริงๆครูเคยพูดไปแล้วคนที่บอกว่าไม่ชอบอ่านนิยายนี่คืออันนี้พูดถึงกรณีไม่ชอบอ่านนิยายคนอื่นแล้วนะกรณีไม่ชอบอ่านนิยายของคนอื่นอะ แต่ว่าอ่านของตัวเองได้อะอย่างเงี้ย จริงๆแล้วการอ่านนิยายของคนอื่นอะเพื่ออะไรรู้ปะ เพื่อหาประสบการณ์เพื่อคือพอเราอ่านไปเรื่อยๆอะเราจะเห็น รูปลักษณ์ของเรื่องว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มยังไงมันมีอุปสรรคยังไงมันต้องทำยังไงต่อมันมีเป้าหมายอะไรมันจบยังไง คือมันจะมีคนที่อ่านเยอะๆแล้วเป็นโดยอัตโนมัติคือไม่ได้เขียนเรื่องที่แบบไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วจบไม่ลงไงไม่ใช่คือคุณรู้ pattern ของเรื่องเพราะฉะนั้นการอ่านเยอะๆช่วยอะไรช่วยหนึ่งในเรื่อง pattern ของเรื่องสองก็คือช่วยให้คุณมีประสบการณ์ในด้านการบรรยายคือคุณก็จะรู้แกคุณเห็นตัวอย่างมาแล้วไงว่าบรรยายยังไงใดๆก็ตามถ้าคุณไม่ชอบอ่านยังเป็นนักเขียนได้ไหมได้คุณน่ะอ่านนิยายเพื่อเป็นตัวอย่างถูกปะเพื่อสะสมตัวอย่างเพื่อสั่งสม อะไรนะแนวทาง แต่ถ้าคุณขี้เกียจอ่านอะครูมีคลิปให้คลิปหนึ่งที่ครูสอนว่าเนี่ยอ่านนิยายอย่างไรให้เป็นนักเขียนอะครูบอกว่าในด้านของโครงสร้างเรื่อง ถ้าคุณอ่านถูก ถ้าคุณอ่านอันนี้คือคุณชอบอ่านน้อยนะ ถ้าคุณอ่านถูกอะคุณไม่ต้องอ่านนิยายเป็นแบบ20-30เล่มกว่าคุณจะรู้เรื่องไม่ คุณอ่าน5เล่มก็รู้เรื่องแล้ว อย่างเงี้ย เพราะว่าชอบมีคนตอนนั้นยุคนั้นนะตอนนั้นที่ครูทำคลิปเนี้ย เป็นเพราะว่ามีคนบอกว่าต้องอ่านถึง50เล่มถึงจะเป็นนักเขียนได้ครูบอกว่าไม่ต้อง5เล่มก็พอแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณรู้วิธีอ่านวิธีสังเกตโครงสร้างเรื่อง แต่ถ้าคุณบอกครูว่าหนูไม่อ่านเลยแม้แต่เล่มเดียวค่ะ ครูหนูอยากเขียนแล้วเงี้ย คุณก็ต้องทำอะไรล่ะ คุณต้องสร้างโครงสร้างเรื่องให้เป็นวิธีง่ายๆ คุณก็ต้องมาดูคลิปของครูอะ คลิปซีรีส์การสร้างพล็อตที่มีอยู่7ตอน และมีตอนย่อยๆใน playlist การสร้างพล็อตอีก ที่พูดถึงกรณีการสร้างพล็อตแบบ what if อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่คิดไม่ออก โอเคป่ะ คุณไปดูซีรีส์การสร้างพล็อต เพราะถ้าขี้เกียจดูคลิปอีกฉันก็ไม่รู้ช่วยยังไงแล้วนะ คือคุณต้องเลือกอะถ้าคุณไม่สั่งสมประสบการณ์คุณก็ต้องเรียน เรียนจากคนที่เขาสำเร็จมาแล้วอะ คนที่เขาทำเป็นมาแล้วอะถูกปะอ่ะ มันมีให้เลือกแค่นี้จริงๆนะนึกออกปะ มันเป็นอย่างนี้ทุกทุก ทุกอย่างเลยนะเว้ยนึกออกปะ เด็กคนนึงอยากเป็น ช่างทำรองเท้า สมัยก่อนพ่อแม่เอาไปฝากกับช่างทำรองเท้าให้ฝึกงาน ฝึกงานถูกปะ ฝึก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 ใช้ทำนั่นทำนี่ก็ทำทำทำฝึกไปดูไปทำไป มันก็เป็นเองเขาเรียกว่า learning by doing ข้อที่1ถ้าเป็นนักเขียนก็ประเภทอะไรนั่งอ่านนิยาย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  learning by doing อ่านแล้วลองเขียนอ่านแล้วลองเขียนอ่านแล้วลองเขียน เขียนได้ไม่ได้มั่งก็ลองไปอ่านแล้วลองอ่านแล้วลอง learning by doing กับอีกแบบหนึ่งคือเรียนจริงจังเรียนอย่างเป็นหลักสูตร เพื่อที่จะช่วยให้คุณอ่ะ มีแก่นมีหลักการในการเขียนแล้วก็เร็วขึ้น อันเนี้ย มาลองเรียนฟรีก่อน ใน ซีรีส์การสร้างพล็อตสำหรับคนชอบสร้างพล็อต แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบสร้างพล็อตเป็น pantser คือเป็นคนที่ชอบด้นสด สายด้นสดไม่ใช่ด้นมั่วโอเคไหมด้นสดกับด้นมั่วต่างกัน ถ้าด้นสดก็นี่เขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ อันนี้รวมทุกอย่างสำหรับคนที่ ครูคะหนูขี้เกียจอ่านนิยายชาวบ้านอะงั้นอ่านเล่มนี้แล้วกันนะจ๊ะน่าจะช่วยได้นี่ไม่ใช่นิยายไงคุณเปิดดูแล้วคุณฝึกตามอะ เขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ แล้วก็แน่นอนนะ ส่วนบรรยายครูก็มี playlist การบรรยายไปหาดูครูสอนเรื่องการบรรยายเอาไว้ด้วย แต่ว่ามันเป็นบรรยายพื้นฐาน ถ้าจะเอาบรรยายแบบลึกล้ำอะลึกล้ำที่สุดในเวลาเนี้ยก็คือครูมี Show Don't Tell ระดับเซียนที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการบรรยายเลยใครที่แบบบรรยายแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ไม่อินอะ สร้างฉากมาชาวบ้านเขาก็ตีความไม่ได้ไม่ถูกอะ เขียนเรื่องรักก็นึกว่าเรื่องตลกอะ ไอเนี้ยช่วยได้ พระเอกอะไรนะสื่อสิ่งที่อยู่ในใจตัวละคร พระเอกเย็นชาแต่ว่ารักนะเนี่ยเล่มเนี้ยช่วยได้ถูกป่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขียนแล้วก็พล็อตเรื่องปกติแล้วก็ไม่สนุก ไทม์ไลน์ช่วยได้ไทม์ไลน์ขั้นเทพเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของ บางทีพล็อตเราธรรมดา แต่เราอยากทำให้โครงสร้างข้างในมันหวือหวาอ่านแล้วมันอ่านแล้วมันสนุกพล็อตธรรมดาแต่เฮ้ยทำไมมันสนุกจังเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเล่มเนี้ยช่วยคุณได้นะคะ พวกวนลูปต่างมิติ พวกนี้โอ้โหอันนี้คือที่สุด อันนี้คือที่สุดของ มีเรื่องสอบสวนด้วย ที่สุดของอะไรที่สุดของการสร้างเค้าโครงเรื่องในรายละเอียดของเรื่องอะ ทำลายขั้นเทพเนี่ยคือที่สุด แต่ทีนี้ ถ้าพูดถึงอะไรนะ จริงๆการบรรยายครูมีคลาสอีก2คลาสนะที่ช่วยคุณได้ มี NOV 003 แก้ไขปัญหาเฉพาะจุดการบรรยาย ซึ่ง การบรรยายตัวเนี้ย ข้อดีของมันก็คือว่า บางทีคุณมีปัญหาการบรรยายแต่คุณไม่รู้ถูกป่ะถ้าเกิดว่าคุณมาเรียน NOV 003 อ่ะมันมีแบบฝึกหัดซึ่งครูอ่านบางทีอ่ะ มันไม่ต้องอ่านเยอะนะคืออ่านในแบบฝึกหัดนี่แหละแล้วครูก็จะเห็นเลยว่าคุณมีปัญหาอะไรแล้วครูก็จะบอกจะแก้ให้เลยนะคะ กับอีกอันนึงอัพ001ถ้าอัพ001เนี่ยต้องเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีปัญหาอะไรแล้วมาเช็คดูหัวข้อในอัพ001ว่ามันตรงกับปัญหาของเราไหมแล้วไปแก้ปัญหาเฉพาะจุดอัพ001ขึ้นราคาแล้วนะ10พฤศจิกายนนี้ขึ้นไป 3,900 สอนอะไรคุณมาดูสารบัญแล้วคนที่มีปัญหา บรรยายอะไรนะไม่รู้จะบรรยายอะไร บรรยายบางเฉพาะจุดไม่เป็นอ่ะเช่นคู่แฝดคู่เหมือนบรรยายยังไง เขียนยังไงให้มันตลกบรรยายรูปลักษณะภายนอกทำยังไงไม่ใช่แค่รูปลักษณะภายนอกหรอกไม่ใช่แค่รูปลักษณะภายนอกที่หล่อสวยนะรวมไปถึงอะไรตัวประหลาดสิ่งประหลาดตัวประหลาดมีทั้งแบบไม่มี มีกายหยาบกับไม่มีกายหยาบอ่ะอีกายหยาบตัวประหลาดเขียนไงหรือว่าตัวประหลาดชนิดที่แบบว่าไม่มีกายหยาบอ่ะ เขียนยังไงสื่อยังไงพวกเนี้ยคุณลองมาดูแล้วกันมาดูสารบัญกันนะอัพ001อ่ะคือสำหรับอัพ001คือคนที่รู้ปัญหาของตัวเองแล้วมาดูหัวข้อแล้วเฮ้ยมันตรงว่ะใช่ใช่ใช่เราเป็นอย่างนี้แล้วมาเรียนมาแก้แต่ถ้าเป็น NOV 003เนี่ยคือคนที่อาจจะยังไม่รู้ปัญหาของตัวเองแต่อยากให้ทำแบบฝึกหัดแล้วให้ครูดูว่าจริงๆปัญหาของเรามันอยู่ตรงไหนนะคะ ครูว่าแค่เนี้ยพอไม่ต้องไปอ่านนิยายละได้ละเขียนได้ละเหลืออย่างเดียวเหลือฝึกเหลือเอาไปทำเหลือเอาไปลงมือทำเอาลงมือเขียนทุกคลาสของครูหนังสือทุกเล่มของครูทรงคุณค่าแต่มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยถ้าคุณไม่ลงมือเขียน โอเคไหม ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าการลงมือทำจ้ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จและแน่นอนครูวัลรักคุณนะคะเฮ้งๆรวยๆค่ะ